สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนช่องคนนำโชค Channel หรือเซียนหน่อยผ้าด้วยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่13ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้เฮาสิได้แห่จนๆแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะมื้อนี้เซียนหน่อย ลองโทรไปหาพระอาจารย์ลองเบิงเนาะ ว่าเพิ่นสิยังยืนยันตัวเก่าบ่หลักหน่วยแล้วก็ชุด จับคู่ตัวเดียวล่างของพระอาจารย์ คือ สูตรมหัศจรรย์ค่ะ สูตรมหัศจรรย์เศรษฐีเงินล้านค่ะ พระอาจารย์เจตูเนาะ โทรไปเพิ่นกระสายบ่ว่างค่ะอุ้ยโทษจากว่าจากสายเสียหน่อยกะ จนปานนี่แหละค่ะจังค่อยได้รับโทรศัพท์เพิ่นว่าโอ้ย FC โทรเข้าไป เจินซ้ายสิใหม่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้บ่น่าสิขนาดนี้เลยว่าซั่นตอนนี้พระอาจารย์มาแรงค่ะ เพราะว่าสูตรของพระอาจารย์นี่ ไม่เคยมีที่ไหนไม่เหมือนใครค่ะ ไม่เหมือนใคร พระอาจารย์เพิ่นก็ว่าอยู่นี่บ่คือไผจักคน เพราะว่าอาจารย์สวดสิได้ค้นหาสูตรนี้ขึ้นมาเนาะสวดสิ ค้นหาขึ้นมาได้พระอาจารย์เพิ่นก็ เอามาทดลองเบิ่งตั้งบ่หลายงวด เห็นว่ามันเข้าเป๊ะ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 พู้นน่ะ จังค่อยเอามาแบ่งปัน FC คือว่าเอาแต่ผู้เดียวเพิ่นว่าบ่อิ่มว่าซั่นบ่อิ่ม ก็เลยว่าอยากแบ่งปัน FC ให้เพิ่นได้บุญหาเที่ยบางคนเพิ่นเดือดร้อนเพิ่นเป็นหนี้เป็นสินว่าซั่น อาจารย์ว่าให้เพิ่นได้นำมันก็สิบ่ได้ปลดหนี้อยู่บ่ว่าซั่น สูตรมหัศจรรย์เศรษฐีเงินล้านค่ะ เศรษฐีเงินล้าน เอาลองเบิ่งค่ะงวดนี้ของพระอาจารย์สิเป็นจังใดเนาะ สิเข้าหรือสิหลุด ก่อนสิเข้าไปฟังพระอาจารย์เว้าเนาะค่ะเสียหน่อยก็มีแนว สวยแนวงามมาฝาก FC เนาะค่ะก็คือครีมหน้าเด้งหน้าขาวค่ะ ครีมหน้าเด้งหน้าขาว ยังมีอยู่เด้อค่ะ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ยังมีอยู่อันนี้คือกองเปาเด้อค่ะเสียหน่อยเอาออกมาจากกระเป๋ากองเปามันส่วนครีมก็ ยังไม่ได้แพ็คใส่ในกล่องเนาะเอาแตะกล่องมาโฆษณา ให้ FC เบิงซื่อๆ ใครอยากหน้าเด้งหน้าสวยหน้าขาวเหมือนเซียนน้อยเนาะค่ะถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้ว แต่หน้าก็ยังเด้งยังเด้งดึงอยู่นะคะเด้งดึงแล้วก็ขาวค่ะ ขาวเนียนหน้าไม่เหี่ยวไม่ย่น แล้วก็ที่สำคัญคือไม่แพ้ง่ายค่ะบ่แพ้แม้แต่ผิวบอบบางนะคะ เมื่อนี้ทั้งได้สวยแล้วก็ทั้งสิได้รวยพร้อมนะคะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของพระอาจารย์เจโตนี่ ยืนยันมา100%ค่ะ แม่น แล้วก็ ใครเข้ามาดูคลิปนี้ ก็กดไลค์กดแชร์ให้กับเซียนน้อยด้วยนะคะ กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งทุกอย่างล่ะผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดเนาะแต่ว่ากดแชร์นี่กดไว้ ตลอดเด้อค่ะ กดคนละ แชร์สองแชร์ให้เซียนน้อยแน่ค่ะ กดแชร์กันไปเยอะๆค่ะเกิดว่าตัวเลขของพระอาจารย์งวดนี้เข้าเนาะค่ะ ทุกคนก็จะได้ปลดหนี้เนาะค่ะ อ่ะ คันผู้ใดสนใจอยากได้ครีมก็สั่งมาที่ เบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเดี๋ยวเซียนน้อยสิลงให้เนาะค่ะ อยากสวยอยากงาม ผู้หญิงเฮาไม่หยุดสวยค่ะเอาเข้าไปฟังพระอาจารย์นำกันเลยค่ะ
อ๋อ เปลี่ยนน้อยนะ
ค่ะ
<laughs> วันนี้ติดสายโยมอยู่
ว่าอยู่
<laughs> เมื่อกี้
สงสัยใส นั่นแหละตอนเนี้ยกำลังดังเลย
เยอะ
ค่ะตอนนี้ว่างไหมคะอาจารย์
จ้าว่างอยู่จ้ะ
ค่ะโอ้ยคนสนใจของ หลักหน่วยพระอาจารย์มากๆเลยตอนเนี้ย
<laughs>
ค่ะนี่กระแสอาจารย์มาแรงมาก
น่าจะแรงอยู่นะเพราะว่าก็ดูแล้วเลขตัวที่ให้ไปเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกับใครเลยนะ
ค่ะไม่ตรงกับใครแต่ว่า
ตรงเลยอะ เลขเก้ามาแรงมากเลยนะแต่ว่าอาจารย์ก็ไม่สนใจอะไรหรอก
ค่ะ ค่ะมาแรงคือว่าของอาจารย์ไม่เคยบอกใครนี่แหละคนก็เลยสนใจมากๆเลยค่ะ
มาแรงมาแรงรู้สึกว่าจะมาแรงจริง
ค่ะสาธุขอให้เข้าเถอะเนาะอาจารย์เนาะ
นั่นแหละสิอยากให้ถูกจังเลยอะ
ค่ะอยากให้ FC ทุกท่านถูกได้เงินได้ทองกัน ค่ะ
แต่ว่ามันมีตัวกันอยู่ตัวนึงเที่ยวที่แล้วไม่ได้บอกไว้
ค่ะนี่แหละที่สำคัญเซียนน้อยถึงได้โทรหาพระอาจารย์
ไม่มันก็ที่แล้วนะมันก็71แล้วก็51กันเนาะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็ถูก51อ่ะงวดที่แล้ว
ตัว ค่ะ ตัวเดียวโดด
71 ไม่ถูก ใช่ตัวเดียวโดดๆมั่นใจจัดเลยอ่ะ
ๆค่ะมัน
มั่นใจ 71มากเลยงวดที่แล้วเนี่ย
ค่ะ มันต้องมีบ้างล่ะ
งวดนี้ก็มั่นใจมากเหมือนกันนะมั่นใจ02มากเลยนะ
มั่นใจมากๆค่ะ
ใช่
แต่ว่า
แต่ว่า
ตัวกันวันนี้อาจารย์ก็มีอยู่ใช่ไหมมีมา
<laughs> มันมีตั้งแต่วันนั้นแล้วล่ะ
<laughs> แต่ว่าก็คือว่าอันแหละเนาะเราชอบตัวนี้มาก
ใช่
ค่ะ
จริงๆจริงๆแล้วก็อยากจะปล่อยตัวเดียวนั่นแหละ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ งวดที่แล้วก็ถูกตัวกันไง
ค่ะ
แต่ธรรมดาแล้วตัวกันนี่มันก็ไม่ค่อยมาหรอกนะ
ไม่ค่อยมาแต่ว่างวดที่แล้วอาจารย์ให้
ใช่
71
71กับ 51 ออกตัวกัน51ตัวว่าให้71ตัวเดียวเหมือนกัน
ออกตัวกัน51 นานแหละ ค่ะ
ให้ไปทั่วนะเดี๋ยวนี้แถวขอนแก่นสารคามโทรเข้ามาเยอะมาก
โอ้อาจารย์ทำไมช้าจังกับทางช่องเซียนน้อยเนี่ย
ไม่จ๋าแล้ว โท
<laughs>
รก็มาถาม เลยต้องบอกตัวกันเขาไปด้วยไง
อ๋อค่ะ เพราะว่า
ตัวกันก็มีตัวเดียวเหมือนกันตัวกัน
ค่ะ
62
สวยอยู่เด้
62ตัวกันเพราะว่าหลักสิบที่ทำอะหลักสิบอาจารย์ไม่ค่อยเก่งเลยจริงอะมันก็มามั่งมามั่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็มันก็มี0กับ6อะ0กับ6ก็ ที่มั่นใจมากๆก็คือ0เนี่ย
ค่ะ
แต่ตัว6เนี่ยเขาเป็นตัวรองๆอะ <laughs> ผมบอกไม่รู้เหมือนกันนะ
เอาไว้เป็นตัวกันก็แล้วกันเนาะ มี
ไม่ต้องไปมั่นใจมากนะจะมั่นใจ02มากงวดนี้ก็
ค่ะ เนาะมี
คิดว่ายังไงก็ออกมาแน่ๆนะ
แต่ว่าอาจารย์ ได้ไปจับลอตเตอรี่ไว้หรือยังคะ
โอ้งวดนี้ยังไม่ทันได้จัดไม่ได้ออกไปไหนเลย
โอ้ยรีบๆเลยค่ะเดี๋ยวก็ไม่ทัน
แต่ว่าเลขเนี่ยตอนนี้เริ่มแล้วกระแสแถวนี้เริ่มแล้วเนี่ย คือเขาถามก็บอกเอ้าไปดูที่ไหนมาล่ะ เซียนน้อยอ่ะดูเซียนน้อย
<laughs> ของเซียนน้อย ขอบคุณพระอาจารย์มากๆนะที่มาให้แนวทางของเซียนน้อยวิวขึ้นเยอะเลยค่ะ
ได้เลย บอกดูเซียนน้อยว่าอย่างนี้ อ้าวเอ๊ะ ถึงเล็กในใจเอ๊ะอาจารย์ก็ไม่ได้บอกเบอร์โทรนะเบอร์โทรมันก็อันเก่าไม่ได้บอกก็ทำไมก็เอาเบอร์โทรมาจากเซียนน้อยเลยเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มี
เซียนน้อยขึ้นเบอร์โทรด้วยใช่ป่ะ
ไม่ได้ขึ้นค่ะ
ทำไมเขาถึงรู้อ่ะ
แต่ว่าเซียนน้อยเขียนไว้ที่สมุดแต่ว่าไว้ท้ายๆสุดแต่
อ๋อ
FC น่าจะเห็นแวบๆโอ้ย
ลพบุรี 2-3 สายมาจากลพบุรี
ค่ะตาดีมากๆเลยเห็นเบอร์โทรของพระอาจารย์
ได้แสดงว่าเก่งก็ถามบอกก็ดูเซียนน้อยอ่ะ
<laughs>
แสดงว่าไวมากเลยนะ
โอ้ยไวจริงๆค่ะ
เซียนน้อยออกไปแค่วันเดียวนะมั้ง มากิ้งกลางกิ้งกลางมาเยอะแยะมาเลย
<laughs>
แปลกเลยบอกเอ้ยมาไวจังอะ
ค่ะ
ให้เลขมันเข้าแล้วกันนะ
เนาะอาจารย์ดังระเบิดแน่ล่ะอาจารย์มีที่จะอยู่หรือเปล่า
โอ้โห
ถ้าหวยเข้า
ถ้าเข้าเลขหางเดียวนี่
โอ้โหมหัศจรรย์จริงๆเหรออาจารย์ค่ะ
แต่ก็เคยเข้ามาจังๆเลยนะเคยเข้ามางวดนั้นงวดไอ้23เข้าจังๆเหมือนกันหางเดียวเหมือนกัน
อืม
เข้ามาจังๆเลย23
ค่ะขอให้เข้าทีเถอะงวดนี้ไม่ว่าจะเป็น
ก็ เหมือนกับเปิดตัวเลยอ่ะ
เนาะ <laughs> แจ้งเกิดเลย
ยัง นึก
เปิดตัว
เปิดฟังเปิดดูช่องโน้นช่องนี้แล้วก็ มันไม่เคยเปลี่ยนใจอาจารย์เลยไหมอาจารย์มั่นใจเลขตัวนี้เพราะว่า เรามันทำกับมือเนาะ
ค่ะทำกับมือ
เราทำกับมือทำด้วยเราเห็นเองทำเองเห็นเองเนี่ยมันมีเกิดความมั่นใจมาก
ค่ะ
ใครจะว่าอาจารย์ยังไงก็ช่างไม่รู้ผิดหรือถูกไม่รู้ลงไปแล้ว
ค่ะลงไปแล้วแต่ว่าอาจารย์
แล้วไม่มี
ฝันดีมากเลย
ถ้าเล่าเรื่องฝัน
ค่ะ
เคยฝัน ตอนนั้นรู้สึกว่า หวยลาวออกเนาะ อาจารย์นั่งดูหวยลาวอยู่
ค่ะ
ที่หวยลาวออก 810นะจำได้ไหมงวดวันนั้น
ค่ะ ค่ะ
งวดมันชื่ออะไรนั่นแหละ
ไม่นานค่ะ
พอดูหวยลาวเสร็จ แล้วก็เลยสวดมนต์เสร็จแล้วก็นอน นอนไปฝันทันทีเลย
อืม
คือหมายว่าฝันแปลกมากเกี่ยวกับเลขศูนย์
ค่ะไม่เกี่ยวอันนี้คือความฝัน
ความฝันแต่ก็มาคิดในใจแบบเอ๊ะ โอ้ถ้าเราฝันก่อนหวยเราออกนี่ถูกเต็มเลยอะ
ค่ะ
ว่าอย่างนี้นะ
อ๋อพระอาจารย์
มันออก 810นะตอนนั้นนะ
ค่ะก็ฝันแม่นอยู่นะ
แต่ว่า มันฝันในวันที่เลขลาวออกแล้วนี่
อืมค่ะ
ฉันคิดในใจว่าเอ๊ะ ข้างบนนะข้างบนนั้นข้างบนตอนนี้ก็นึกชอบอยู่ในใจว่า มันฝันซ้ำซ้อน มันน่าจะเป็น ก็ ลองดูนะลองดูสัก5 บาท 10 บาทก็ได้เนาะข้างบนเนี่ย810เนี่ยนะ
ค่ะตัวนี้ของงวดนี้เหรอคะ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่ามันพอเราฟังจบแล้วแล้วก็แล้วไปฝันแบบนั้นมันไม่ได้ฝันเป็นตัวเลขนะแต่มันฝัน
ค่ะ วิวเซียนน้อยไม่ได้ถึงหมื่นแต่งวดนี้ได้30,000กว่าแล้วนะของพระอาจารย์
ดูมันขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วโทรเข้ามาเยอะมากเลยเนี่ย
ค่ะว่าอยู่นี่แหละหนูก็ขอบคุณพระอาจารย์
แสดง ว่าคนกดเข้าไปดูเยอะอยู่เนี่ย
ค่ะคนเข้าถึงเยอะ
เพราะ ว่ามันเป็นเลขแปลกด้วยอ่ะ
ค่ะ แต่ที่
ก็ลพบุรีนะอยู่ที่แรกโทรมาคนนึง
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาสองสายสามสายลพบุรี
<laughs>
มาตามกันมาเลยบอกเฮ้ย ไม่ไหวขนาดนี้เดี๋ยวก็ว่าสักพักที่วางไว้นี่ก็มาจากขอนแก่น
เพิ่งบางใช่ไหมคะ
จ้ะ
F
ที่เซียนน้อยโทรเข้ามาเลย
ค่ะ FC ทางขอนแก่นก็เยอะอยู่ที่เข้ามาดู
กำลังฉันข้าวอยู่สารคามมาสองสามสาย
ค่ะ <laughs> FC เซียนน้อยก็เยอะ
ยังบอกก็ทำไมมันมาไวจัง
ไวสิคะถ้าหวยถูกนี่พระอาจารย์เนี่ยโอ้โห ช่อง
สายไหมแน่
ค่ะสายไหมแล้วก็ทางช่องเซียนน้อยก็จะ ดังไปด้วยกับอาจารย์
โอ้ไม่ต้องห่วงดังแน่เลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าออกมาชุดเดียวอย่างนี้เนี่ยโอ้โห ขอให้สูตรมันเดินดีเออเซียนน้อย
ค่ะน้อยมาก
จะได้อยู่ไปนานๆ
ค่ะน้อยมากค่ะอาจารย์ที่หลักหน่วย จะแม่นแบบนี้ที่อาจารย์แนะนำมาเนาะ
โอ้หายากมากกว่าจะได้มานี่
ค่ะมันหายาก
กว่าจะได้มาก็ทดแล้วทดอีกทดลองมาแล้วทดลองอีกถูกแล้วถูกอีกเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ นั่นแหละ
ถึงได้เอามาลงเนี่ยทีแรกว่าจะไม่ลงนึกไปไม่เอาหน้า แบ่งปันกัน
ไม่ได้ ค่ะไม่ได้หรอกอาจารย์มีของดีๆก็ต้องแบ่ง FC บ้าง
เก็บไว้คนเดียวไม่อิ่มเนาะ
ค่ะไม่อิ่มไม่อิ่มไม่อิ่มบุญ ค่ะสูตร
ก็ให้ช่วยเหลือ ผู้ที่เขานั่นบางคนเผื่อปลดหนี้ได้อะเลขชุดๆเนี้ย
ค่ะเผลอๆปลดหนี้ได้
ใช่
ก็
ก็ลองติดตามไปเนาะถ้าเกิดถ้างวดนี้เกิดมันปีผ่ามันพลาดไปอะไรไปก็ยังไม่ทิ้งเราก็จะปล่อยไปต่อๆไปเรื่อยๆ
ค่ะไม่ทิ้งก็ให้ตามอีกนะ
ใช่ใช่ให้ตามต่อไปอีก
ค่ะให้ตามต่ออีก
เพราะว่าสูตรเนี้ยมันเป็นสูตรที่หายากมากแล้วก็แม่นจริง
ค่ะแม่นจริงหายากสูตรมหัศจรรย์จริงๆค่ะอาจารย์
ใช่หายากจริงหายากกว่าจะค้นมาได้ ไม่ <laughs> ใช่ธรรมดา
ค่ะไม่ใช่ธรรมดา
หายากมาก
ค่ะแต่พระอาจารย์ก็ยังยืนยันอยู่ใช่ไหมคะว่าตัวนี้แหละ
จ้าตัวเดิม
ค่ะมั่นใจ02มากที่สุด
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เหมือนเดิม จนกว่าวันเพราะเลขสูตรเนี่ยถ้าลองเราทำแล้วนะถ้าเราลวนเลปุ๊บเนี่ยโอกาส ผิดเยอะ
ค่ะ
เพราะเราทำแล้วความมั่นใจมันต้องมีอยู่ในนั้นเลย
ค่ะ
อย่างเงี้ยทำออกมาได้พอทำออกมาแล้วเรามั่นใจแล้วปล่อยไปแล้วนี่ก็คือไม่มีการเปลี่ยนของพระอาจารย์นี่ไม่เปลี่ยนแน่นอน
ค่ะ ค่ะไม่เปลี่ยนแน่นอน ได้ตัวไหนก็คือตัวนั้น
ใช่ ตัวนั้นเพียงแต่ว่าอย่างกระเที่ยวเนี้ยก็เพิ่มใบในตัวกันให้ไปหน่อยให้ไปตัวหนึ่ง
ค่ะ อันนี้ก็จะสรุปให้ FC ฟัง ท้ายคลิป
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะนั่นแหละ
คนดูพระอาจารย์นี่ ดูยาวค่ะเพราะว่าคลิปที่ อาจารย์ให้สัมภาษณ์คลิปแรกนี่โอ้โหพูดดีมากค่ะอาจารย์ คนดูแล้วก็ดูสูตรด้วย ดูสูตร
ใช่เขามีสูตรให้ดูด้วย
ค่ะเพราะว่าหนู
มีเทียบสูตรให้ดูด้วย
ค่ะหนูติดไว้ข้างๆให้ FC ดูด้วย
ก็ อันนี้ก็เวลามีใครโทรมาก็บอกโอ้ไม่ต้องถามพระอาจารย์ก็ได้ดูช่องเซียนน้อยเลย อาจารย์มันมีตัวเดียวอะ <laughs> ขออีกสักตัวไม่ได้เลย
<laughs> ให้ตัวเดียวยังจะถามอีก
ขออีกตัวอีกขออีกสักตัวไม่ได้อาจารย์ เอางั้นก็เอาตัวกันไป
<laughs>
ก็
อันนี้
ให้ตัวเดียวขออีกอะ
ค่ะ
<laughs> น้อยไปไงก็บอกมันน้อยไป
ค่ะคือของมันไม่แน่ไม่นอนเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
ค่ะมันก็น่าจะ
ตัวกัน
ออกตัวกันก็ได้เป็นไปได้หมดค่ะ
จ้ะเพราะงวดที่แล้วออกตัวกันจริงอะ
ก็นั่นแหละ ค่ะ พระอาจารย์ยังไม่ไปอันนี้คลิปนี้ว่าจะมาถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ได้ลอตเตอรี่มากี่ใบแล้ว <laughs> แต่พระอาจารย์ยังไม่ได้ไปเอาใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ออกไปไหนมาไหนเลย <laughs> ธรรมดามัน
ค่ะ
วัดที่อยู่นะมันอยู่บนเขามันห่างจากตลาดหลายกิโลมาก
อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมคะ
จ้าอยู่สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ทีนี้พระอาจารย์อยู่บนเขาไง
ค่ะอยู่บนเขาคือว่ามันลงมายากใช่ไหม
จ้า พอลงไปมันห่างตลาดหลายกิโลเหมือนกัน
โอ
ก็ไม่ได้
้มันหลายโล
ถ้าไม่ได้เข้าไปตลาดก็ เคยโทรสั่งอยู่แต่ก็ยังไม่ได้โทรสั่งก็ยังเงียบๆอยู่
อืมเอ้าถ้างั้นก็
ก็ คล้ายๆว่างวดนี้มันปล่อยไปใน YouTube มากแล้ว
ค่ะ
ลอตเตอรี่มันคงจะฮึบฮึบพับพับไปหมดแล้วมั้ง
ใช่ไม่น่าจะเหลือแล้วล่ะ
ก็ งวดที่แล้วเนี่ยขนาด71นี่ไปซื้อตั้งแต่หัวต้นๆอยู่เลยนะยังได้มาแค่ไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
อันนี้ปล่อยออกก่อนแล้วยังไม่ได้ไปเอาลอตเตอรี่เลย
<laughs> ไม่ยากไม่ยากค่ะอาจารย์เดี๋ยวค่อยลงไปหาถ้า
แต่ก็ว่าอาจารย์มันหนักตัวนี้แหละมันหนักเอกชน
ค่ะค่ะแต่พระอาจารย์ยืนยันว่ายังอยู่ตัวเดิม
ตัวเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
ไม่เปลี่ยนแปลงคือ
มั่นใจ
มั่นใจคือล่าง ค่ะ
มั่นใจล่างแน่นอน
ล่างแน่นอน
แล้วก็ อยู่สองอยู่หลักหน่วยแน่นอน
ค่ะ อันนี้เซียนน้อยก็อยากปลดหนี้เหมือนกันก็จับลอตเตอรี่มาแล้วล่ะเซียนน้อยได้มา2 ใบค่ะอาจารย์
เอานั่นแหละจับไว้02อะไม่น่าจะพลาดแล้ว
ค่ะ ไม่พลาดเนาะ
ไม่น่าจะพลาดเลย
ค่ะเอาถ้างั้น
มั่นใจ
อาจารย์ยืนยันมั่นใจขนาดนี้อ่ะเซียนน้อยก็ ขอบพระคุณแนวทางพระอาจารย์ที่มาแบ่งปัน FC ค่ะแล้วก็จะขอรบกวนพระอาจารย์แค่นี้ค่ะ
จ้าก็ขอให้ FC ทุกคนก็โชคดีเนาะ มั่นใจในตัวเลขกันแล้วกัน ไม่น่าจะพลาดเนาะ
ค่ะ
โชคดีทุกคนกันแล้วกัน
ค่ะสาธุค่ะ
จ้า
ค่ะ สรุปตัวเลข ของ สูตรมหัศจรรย์ ล่าง หลักหน่วยล่างค่ะ เศรษฐีเงินล้าน วิเคราะห์โดยอาจารย์เจโตค่ะ เมื่อนี้เสี้ยนหน่อย ลองโทรถามอาจารย์เบิงหาเทียเพิ่นมี ตัวเปลี่ยน หรือว่าตัวเพิ่มนะคะ ก็มีมาอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พระอาจารย์ว่าให้เอาตัวกันไป1ตัวค่ะ ตัวกันของพระอาจารย์ก็คือ62ค่ะ แต่พระอาจารย์ก็ยังหนักอยู่ตัวเดิมเด้อ02ล่างมั่นใจ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เลขฝันพระอาจารย์เนาะเลขฝันพระอาจารย์อาจารย์มั่นใจว่าต้องเป็นบนเนาะค่ะ ชุด3ตัวหางเดียว อาจารย์มั่นใจว่าเป็นบนเห็นบ่ค่ะท่านผู้ชมค่ะชุด3ตัวเจ้าหน่อยเขียนไว้ข้างๆเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปคันเบิ่งบ่จบก็อาจจะพลาดโอกาสนี้เพราะว่า เลข3ตัวบนพระอาจารย์ให้มา1ชุดค่ะ1หางค่ะก็ให้ FC ลองเบิ่งเนาะค่ะอาเทียมันออกทั้งบนทั้งล่างเฮ็ดจังใดได้เนาะ ก็สิบ่ได้ปลดหนี้กันแซวซะอยู่บ่เนาะค่ะ ค่ะอ่ะสำหรับคลิปนี้เสี้ยหน่อยก็จะขอตัว แล้วก็ พอกันไหมในคลิปหน้าเนาะก็คือสิมีเท่านี้ตัวเลขของพระอาจารย์ก็ได้เพิ่นยืนยันมาเต็มแล้วว่าแค่นี้เนาะค่ะ มีแค่หางเดียวแล้วก็ตัวกันมาเพิ่มหนึ่งตัวค่ะ